แล้วนะครับท่านผู้ชม ไวเจนเลยครับเข้าครับเข้ามาไวเจนครับเริ่มถ่ายแล้วนะครับคลิป เริ่มกันได้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาหนึ่งหนึ่งกับไอไอบอกยายไม่ใช่ผมจะมาเล่นกับบอทก่อนนะครับประมาณกี่นาทีไม่รู้แล้วผมจะดับไอ้นี้นะครับ มักยินของเรานะครับต้องสู้นะผมไปแฮก skin มามันได้มันได้กำปลอมนะครับมันไม่ได้จริงครับ ไหนไอ้หนึ่งหนึ่งมาเท่าเท่าเท่าหนึ่งหนึ่งก็ชิก็เท่า
ตูโคยิง ขอหนึ่งหนึ่งครับ
โอเคหนึ่งหนึ่งนะครับเรียกของเท้านะครับเรียกหนึ่งหนึ่งกับไอ้โดยใส่อะ
มึงไม่ต้องเอาจูโหดนะ
โอเคไอ้ไอ้ปอเป้เรียกเลยไอ้
ไอ้ไอ้พวกแม่พวกแม่มึงถือกับทุกคนนะไม่ใช่เลย
อะไรนะครับท่านผู้ชม สวัสดีกราบสวัสดีท่านทุกท่านเลย ไม่มีใครเรียกมานะมานิ่งๆกันเลย ไอ้ก็มาอยู่
ว้าวที่
มาเลยมาเลยมันก็ได้เลยนะไอ้
ว้าวที่ชอ
ไอไปถ่ายคลิปก่อนนะ ไอไปถ่ายคลิปนั่นนั่นนั่นไอไปถ่ายคลิปก่อนนะครับถ้าเลือกได้แล้วเอาตัวอะไรครับ นั่นผู้ชายเต็มเลย งั้นดูนะดูชายนะ นี่นะโอ้โหไม่รับไอ้แบบนี้นะ ว่านะครับตัวนี้ทางเราไม่เลือก
เลือกบังจูได้ไหมบังจูมันโหด เลือกอะไรมึงไอ้เหี้ย
ตัวเลือกเลยนะครับไอ้ลิงนะ บางจัวนะ อ้าวไอ้ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง
ไอ้รู้จักที่มา ไอ้ที่ทำได้เลยนะเจ๊ นี่นะเจ๊ วู
เบิ้งกันเลย
大家上领导的来吵นะ大家ห้ามไป
โอเค
ย้ายช็อตที่
ไลฟ์ชนนะครับไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายคลิปมาหนึ่งหนึ่งกับ ไอ้บอยไอ้อ้าวทำไมมันให้เข้าไหมอ่ะอ้าว โทรศัพท์ไอ้เป็นไง
เยอะเลย
ต่อไปนะท่านผู้ชม ไอ้กดพลิกไป
นะ แล้วก็จะมา
หนึ่งหนึ่งไหมนะ
มาอูตำนานที่มาดูเสร็จแล้ว มามาได้เราอุ้มลง
อ้าว
เราไม่เล่นแล้วนานๆจะจะจะเนี่ยจบยังไง
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
โอกาสจะว่าจะจะ
โทรศัพท์ผมน่าจะผิดปกตินะท่านผู้ชม กราบขอโทษด้วยนะ ไม่รู้นะถ่ายคลิปนี้ไปก่อนนะไม่ได้ยอดวิวไม่เป็นไร ทำไมมันแปลกๆนะท่านผู้ชมโทรศัพท์ ไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมปิดคลิปเดี๋ยวนี้ครับ ไปแล้วครับปิดคลิปก่อนครับ
ตรงนี้แบบไผ่เนี่ยตรงนี้แบบตก เรายอมแพ้ครับมือ